กอนี่ฮาเลก็เดดบวย ปอตนี่ง่าย ปะแฮโมบุเคเนาะปะเฮเลเฮเลจอกลอเลยปะแฮโมบุเคมาให้ก็ โอ้ขอกลอกจ้าเด็กขนาด โอ้ย ตือเล ชักตาตือเลบ้าจากีจาบาลีดบวย เลบุเคกลอ แฮโมบุเค อาจารย์เลเวลเนี่ยว่าแฮมยทีมยอนอกว่า เลนะ แม่กาลอบเลเด้อบ่กะ อีมากา แม่กาลอบเลก็เนี่ยว่า กว่าจะที่ ให้ก็ปกโมบุเคเนาะดบวยเนาะ เออ กาลอบเลกันเนี่ย มันเป็นจังได อ๋อไม่ว่าดบวยบ่ด แล้วก็เอาไปบอยวิลเลยก็ตลอดตักเลย เอาเลื่อนในอดปูเย ตลอดกี่มาดับเว ก็ให้ควันสิบาบาที่เนาะ เลิกเราตลอดบูเลเว คริสเตียนไม่หลักโลล้นมั้อบูเลตับไป อาแกไม่ลาดีละไม่ลาตับเปิดดีละ แต่คริสเตียนไม่หลักโลนะแกอาแกไม่ลาหรอมั้ ไม่ลาหรอไม่ลาว่าโลรามาดับเว ว่าโลบ้านะก็เนี่ยตา ดิสอตาลอไม่ลาหรอมั้ดับเว แต่นนแต่เฮว่านอที่ว่านอนัดไปใช่ป่ะ แค่ก็ บุคคลว่าเรา จะใช้ให้มุม มุมแค่แค่แค่นะเราเพื่อนเนาะ ที่มันยังนอกอะไรบางคนไหน ปล่อยฮามาต ฮามาตนี่กินนี่ยังเนาะ นั่นแก ปล่อย โอ้ขอกว่าเราเบื่อเบื่อเราเบื่อ ว่าเนี่ยตาชูตาชา กเตอฮอกดอลิบลอเออ ลอลีตะเกเดซอแฮกดอยาดบ้าเลยจ้ะ แกไปที่สายก็แล้วเนาะ โอเค ที่สายก็มา โปดบวยบออยู่ให้อยู่ซ้อนเล่นเน็ตเป็นน่ะตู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  หาชาดา ไม่มีอะไรแปลแปลกว่า ไม่ไม่มีอะไรแปลให้อยู่เลยอยู่ก็ไปใจ อยู่ก็โถยแปลมายาเนี่ย นี่เนี่ย น่าจะเสียให้หูท่านเนี่ย ลูกเนี่ยน่าพลาจระเว้ย ว่าโอ้ซอดใช่ป่ะตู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  วอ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 เลยล่ะ ไม่แปลยาวที่เดิน บัดเดไป ไม่ได้แบบบ้านหญ้าไป โอ้เลิกหลบบุยเนาะดอกเว้ยเออโอดกาหลบยาให้น้องกันดีบ้า ก็ก็ ตาปลือ พอดาวเวปัญญาแฮน้องกันป่ะ มูก็ว่าจะหาแต่เดเซโพว่าโพเด เฮกวนอะไรจะเสียมาตะปุ โอ้ดอระเกมาจะเสียมาตะปุซ เซตี โอ้ก็ที่ก็ กระเป๋าว้าวที่ก็ละเว้ นึกว่า ว้าก็ปาวากไอ้ที่ก็ ว้าโชก บอกรอ ว้าดูได้กี่มั่มมอดจะละเว้เนี่ยทอดทู่ ว้าเลย เกยง อืมเปิดดูมาหน่อยดอกเว้ย ถ้าช่วย ภาษามูดอทเพลมา เปิดนี่บ้านเนาะ แลภาษามูมาแลตะแกบ้า เครื่องเพลมาเปิดดูดิ ได้เนาะที่อะเซบะ ก็ว่า อืม ที่อะ จันนาล้อไป ตาไปไม่อะลอตี หูมอโรกอโรบาบ้าคือแต่ดำตอปีมตอโปลอยบอดเบ้มาเปิดโดมาตาเบ้ ตาเบ้เลดชอรดูมา เลนนี่บ้านหน่อย มันควายใจลอย โยก็บาย เฮ็ดดินเนี่ยนะตา ดิมาตะปูมาเนาะตาเบ้ <laughs> เปิดโดรามามาตะปูช่วยเอาไปแกจะสอ ยมาหลอนี่ถ้าเลิ เลปลึกก็เจอก็เลนาราก็เลเลละเนาะ ดูละก็เอโอบาตัดโลโลเปิดโดมาอีเปิดโดเยอะละไง ถ้าใครเปิดโดดอย อืมเฮลตาเตอละไป เลดภาษามูไม่จะเลบ้า เราพูดว่าเออจะนาเราทำไม ที่ไหน นี่น่าละซ่อนนี่ นี่ เออไม่ซ่อนจะมาลอตีไป มันตะปู เลย โอ้ บอรอกละที่กันกว่าที่กัน ตาเวมาyaไม่ได้กจานเละเชะอีลอตะบุปะ โปรแกโปรกอลวะตะบุปญอเฮนอกะละบายละ เฮเฮบาไม่เฮบาอีเก อืม ชินะโปรแกเลยก็ โอ้ขบยอดแกเลยตะบุ คลี ที่ปญอนอกะปญอเฮนอกะ ที่จะให้ก่อนเนาะ นี่ลมฮาลีดับเบิลเอ้ ลมเฮลี่ดับเบิลบักแตกต่อสาลอ ขอก็ดับเบิลเนาะดับเบิลเนาะไป กาเบเนี่ยอลอบเลยว่าเธอมาให้แต่ละตนียไปให้ละสอตนีเนาะ ให้ก็ได้คือ เนี่ยบัจจากีจาบาลอ ดับเบิลเออบัจชอลลมเลยบ้าบ้าที่มา อ่าหลบปีเลย มาบุเคปู บุเคปูบุเคปูเล่ปู บุเคปูเล่เล่ดับเบิล ตาโกเกลเกลเนี่ยมือบ้ามามือบ้ามาละดับเบิล อ่ะ เงี้ยกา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  กว่าจะชอลลมที่น่ะชอลเล่ปะเล่ปะ เอ๊ะ
我打，山东山东去啊！
เอ้ย
山东山东，山东，买住买住，
มาดิ ไม่หนูสิเนี่ย
啊买住，
ไม่หนูหมอ
哦ไม่เป็นไรละ
นี่ไม่เป็นไรละ
เออแล้วเขาฉีดแล้วเหรอใช่ปะ เอออะไรหนูอะไรเนี่ย
ไปดูกันไหมเฮ้ย
没啥包，你爸爸妈爸爸了，你没啥都那边，妈没给，
来心里包啦。
没啥吧？
บ่พลากิจอดเดลูนี่พละ
该也上。
อืมชอบเลย ตัวดับเบิลบ้าปลอนเนี่ยบ้าผลาเนี่ยลอกแลเนาะ ก็ลบบ้าได้ สลกเอาบ้านเนี่ยดับเบิลก็ว่า แค่ก็มาเนาะที่เราเริ่มมุบุเคโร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  ดูมุบุเคพอแล้วล่ะ ถ้ากล่าวจ้า เนาะ
นเปลือนให้ดูราบุตรที่ไหมเนี่ยกี่
เออกล่าวจ้าเยอะหรอ อ๋อได้หัวหน้าใหญ่เนาะ เออ ดิ้งไปที่เรามือถือไปเลย เกี่ยวลุ่นเนี่ยเดินฮะว่ามาแล้วเลยนะคือ
โอ้เลยตาคือโอ้เลยตาคือ
โอ้ตาปูว่าตาโกเพ่แม่เลยค่อย ให้กว่าน่ะเริ่มลอยเนาะ เลยโม
เอาไปคือกาบิฟาราเวทมอ
คนละคนเลย
แต่ถ้าจะลุยถ้าจะลุยล่ะ
โอ้ เดี๋ยวขี้เดี๋ยวเกวนกว่าด้วยกันกว่า เสียผู้เสียพาดอดูดอกเบื่อ เลย เขาบ้าจอดละตัดเบ้เนาะลีดเบ้
เออคือเพื่อมุ่งบ้าหรอ
โอ้ตาโกตะลิกีดอกเบื่อ
มึงก็คิดเอาต่อไว้ได้เลยดีกว่า
cho lẹ ta tao khi can này lẹ tu
โอ้ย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 
cho nha cho cho là không đúng à
อืมอืมเล่นไหมเล่นไหมตาเล่นไหม
hả
เปิดดอกเบื่อ
ờ à chú xuống xuống à ờ ờ ờอยู่อยู่ให้เท่ากันเอา เอาดีเบ้
จ่อท่อจะหรอ
เอาพอได้เอากินเลยไปเลยช่วยช่วยช่วยด้วยเนาะ
เออ โอ้ยเคยระมะ
เออไปกันหับปัวที่นี่ อ๋อ บ้าโอ้ขอบ้าบ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เดี๋ยวพี่ก่อนนี่นี่นี่พี่ก่อนพี่พี่ก่อนเอาลงก่อนเอาลงก่อน
เนื้อเนื้อช้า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 แล้ว
อ่ะอ่ะ
อ๋อเอาลงก่อนเอาพี่ก่อน
เอ้ยครับ เล่ละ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 ตาเล่
พี่ก่อน อะไรเลย
เอ้ย
เละเละเละ
เอ้ยครับ
เออไม่เข้าใจยิง
อ๋อเล่เล่เล่
เล่เล่
อ๋อน้องก็ดูเนาะ
เนื้อน่าเนาะพี่แม่เอ้ที่ที่ที่เอ้
อ๋อไม่ดูอ๋อดีดีเออ
ไม่ดู
nè thuê
อ๋อว่าเลยเขาจะว่าเลยเขา อ๋อ
ừ
อ๋อ ยกขึ้นยา
เอ้ยมามามา
อ่ะ ตาทีซะ
อ๋อยกขึ้นอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อบูบูเจ๊จ้ะ อ๋อไม่ใช่เจ๊
เฮ้ยเนี่ยไป
อ๋อไม่ไม่ยก
เอ้เอ้เอ้
เอออ๋อ
บัดบัดเลยป่ะบัดบัด
bây giờ bây giờ ta qua chị tê rồi
เออนี่นี่ย้ายกันสอบว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มันรู้เลยมา
เออ 好了呢，好了，
ที่มาไหม
你你不得，嗯，
โอเค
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 เลิกเว้ย
โอ้ย
เอาเถอะเอาเถอะ
โอ้ยก็มาก็คือละแต่เจ้าดับเบิล
เฮ้ยพัดเฮ้ยปัจจุปัจจุเกมตา
นี่ให้จบพัดเดียวแล้วเนี่ย
พัดเตด้วยเล็กแค่สองวะเจ้าเฮียเราพัดเตกูที่เลยเลย
ว่าลีดเบบก็จะแค่ยังดับเบิล ดาลาฟัตเตนะดับเบิลขนาด พอก็ได้ปะบัจากิจาบะก็ได้ละ โอ้ย บาเพบาเพดับเบิลเออ
อ๋อ 我的葡萄地道铁吧去，对吧？呃，该你跑了点。
ဆွဲလေဆွဲလေဆွဲလေ
ဆွဲပြီလေ
เรียบร้อย
เออเดี๋ยวเอามานี่
โอ้ยแต่นั่นเอาไง
ตอนเจ็บเลยก็ได้เล่นตอนเลยบ้านเนาะ
จอมปลอจอมปลอ
ฮะ
เนี่ย
เลยบ้านยิงนะ
เนี่ยมอเตอร์ไซค์
အဘော ဝဲတော့ဦးလေးဘောတိုက်တယ် လီ
บ้าละ
ก็บ้านที่ต้นเจนันคอหล่อยิงนะบ้าน
เนี่ยมอเตอร์ไซค์บุเทนะ
แม่อย่าจอไว้
ได้ เอาไปเอาไปบ้าน เวทที่จอกินเนาะ
ปะโมปะโมทอเพนะดับเบิลวอเดอากอากลอเลตัดเบปุ
บ้านมาเย็นเนี่ยบอไป
ให้ก็ไว้ดูบักกิตอไว้เนาะ
မေမေ မေမေဟုတ်ကဲ့
ฮะมาบ้า
ติกละ
เฮ้ยมาบ้าด้วยมาบ้าด้วย
มาบ้าด้วยมาบ้าด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เร็วเร็วเร็ว
ยาลียาลีดับเบิลยาลี
我我我你了。
โอ้ยโมกตีเราเลยดับเบิลโมเนเพียพอดีละ พอตะโกเฟแม่ดับเบิล
လာပါဒီမှာမောလာပုတ်ပြလိုက်ရရော
ตำรวจพี่ พี่อะไร
မကြီး
ที่ด้วยเลยดีนะ
นี่
ง่ายเกิน ได้เลยที่ดีเนี่ย เราเจ๊ดูเนี่ยละเอียดเลย นายบิ๊ก
ก็ได้เบื่อเขาก็ได้เบื่อเนาะ
ไป
เอาว่า ไปแฮมมูดาเนี่ยโบตะโกดมา มกติพยาเลย ว่าบ้าจากีจาบานะเฮดบัวยาดลียาดลี ยาดลอเว ว่าดับเบิลโมดาเสียบเนกาดเบเลยนะ เนกาดเบเลยเนกาดเบเลย ปกมาดาลาสอดเบดเนาะ แต่มากัดเบเลย บะโมดาลาสอดเบด
แม่ตับ แม่ สมน้ำ
เอ้กาเฮลาลาสอดเบดลีดับเบิล เราติกลาไป เนกาดเบเลยเท่าเลย เลยเนาะ เอื้อ เอื้อ เปิดพอท่าบึกเลยเลย เราตี เน็ตเบเลยก็กับมอละสอดเบละ ฮ่าเราปุยให้ยัง เฟลไม่ที่เราตีกุย
ฮะ
ไม่ที่เราตีกุยละ
อีกแล้ว
โอลันมอซาบุลันนะ
อ้าว nhớ con là giả ba vô mà.
โอ้ นี่เราเกิดอะไรนะดับเบิลดับเบิล อ่า นี่ตะเบ็ดเกิดนะดับเบิล พาจับล้อมาใส่ละพาจับล้อ
สบายสบาย
สบายสบายเนาะ ละจอเลยดับเบิลตะเลย ว่าตะโกเนี่ย ว่าตะลอกมา ไม่ได้ตะโกเพ่แม่ แต่เรามีอะ
ตะกุยกว่าแต่เจละ
แต่เกลวานะ โอ้วิลีดับเบิลบ้าถือละเวลี แกดับเบิลปมบุเควิลลีเนาะ เนกาคีเบ ตะเบตะเบดัดคือเนี่ย
ตาไม่ไม่อ่ะ
เนกาตะเบดัดคือนะดับเบิลเนาะ
นี่ ตาไม่อ่ะอืม
แกปะปะเกมุตรีตามูเจลนะดับเบิลเนาะที่สารคิด See you. Bye bye.
See you tomorrow.
Tomorrow. Bye bye. Bye bye เรียบร้อย
Bye bye.
นี่ ว่าไปมาร้านอะไร ว่าบ้านลูกป้าก็สิเจนะว่า แต่มีดมาเนาะ สาวิดาสาวิดาได้กัน จะเลิกปลอนจีเลยล่ะ อ่าบ้าจาระลีดิ